วันนี้นะครับเราจะมาส่งรถนะครับ AllnewDmax 2020 นะครับผมคันนี้ 1.9 นะครับ ลูกค้าจัด Remap Turbo Inter นะครับผม ตอนนี้กำลังไปส่งรถลูกค้านะครับ แล้วก็เรามีฟังก์ชันพิเศษนะครับ ฟังก์ชันจากการ remap นะครับผมมีอยู่ 3สวิตช์นะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูก่อน สวิตช์แรกนะครับก็คือเป็นสวิตช์ อะไร
เป็นสวิตช์ ปิดเปิดควันพี่กับสวิตช์เปลี่ยนโหมด
ปิดเปิด อันนี้เป็นสวิตช์ไปเปิดควันนะแล้วก็สวิตช์โหมดนะครับผมก็คือ พอกดควันจะมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์ล็อกรอบออกตัวนะครับ
ใช่อันนี้เป็นล็อกรอบตัว
อันนี้เดี๋ยวผมยังไม่กดสวิตช์นะครับผม มันจะล็อก 3,000 กว่านะครับ พอกดสวิตช์ นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสวิตช์เดินเบารถแข่งนะครับผม นี่นะฮะพอกดปิดสวิตช์ก็จะกลายเป็นเดิมๆนะครับ เหมือนตอนนี้ เดิมๆพอเปิดสวิตช์ ก็จะเป็นเดินเบารถแข่งนะครับผม โอเคครับ ไม่ได้ test ให้นะครับตอนนี้เพราะว่า คันนี้ส่งรถแล้วนะครับผม นี่นะครับเท่ๆเลยครับ